แล้วเพื่อนของคู่เดทฉันอะชอบเธอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หนูเหรอ
ใช่ เขาอยากเจอเธออะไปด้วยกันไหม
เออแต่ว่าหนูไม่แน่ใจนะพี่คือว่า
นี่ ไม่ไปก็บอกไม่ไป
ไม่ค่ะ
ฉันนี่มันตอแหลจริงๆ ถ้าเธอไม่มีพ่อคอยหนุนหลัง ฉันก็ไม่มีสิทธิ์ได้มาเรียนที่นี่หรอก อะไร เธอจ้องหน้าฉันแบบนี้อีกแล้วนะเอวา จะเอาอีกสักทีไหมล่ะอีนี่
หยุดได้แล้วน้ำฝน
นี่พวกนายสองคนอย่าทำตัวน่าสงสัยนักละศาสตราจารย์ก็บอกไว้แล้วนี่
ก็ไอ้เวรนั่นมันเข้ามาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงนี่
จางเวย
ขอโทษครับ
ว่ามันมีเจตนาอย่างอื่นครับท่าน
เฮ้ยเรื่องนี้ฉันก็ไม่แน่ใจ ฉันเลยจะให้นายไปสืบ
ทราบแล้วครับท่าน
ทำไมต้องมาเจอกับอีนี่ด้วยวะ อ้าวเอวามานั่งสิ
เออ
เออคือว่า
คือว่าเอ๊ะ
<laughs> เชิญพูดก่อนเลยครับ
เออไม่ไม่ไม่ค่ะคุณฉันพูดก่อนได้เลยค่ะ
<laughs> คุณก่อนเลยครับ
<laughs> ฉันว่าคุณก่อนดีกว่าค่ะ
<laughs> อืม ออกไปเดินเล่นกันไหมครับ
ไปค่ะ
หึ
เอ๊ะ
โฮชิ
ครับ
ไอ้ตานันที่ชอบเอวาทำไมถึงดูเงียบแปลกๆอ่ะเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่เลย
อ๋อเขามาจากจีนนะครับคุณยูกิ
ฮะ จริงอ่ะ เขาเป็นคนจีนเหรอ
ไม่ใช่ครับ พี่เฟยของเขาบอกว่าเขาเป็นลูกครึ่งจีนครับ
โห อย่างนี้ต้องรวยแน่
<chuckles> ขำอะไรครับ
เปล่าค่ะ
เรา จะไปไหนกันดีครับ
เอ๊ะ คุณเป็นคนชวนนะคะ
อืม เดินกันไปเรื่อยๆก่อนดีไหมครับ
ก็ดีนะคะ
เดี๋ยวนะ ว่าแต่ส่วนคนนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ย
พี่เฟยหงบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ฉันก็ได้ยินเพื่อนของคุณยูกิบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำเหมือนกันนะ
เอ๊ะแปลก
มันน่าแปลกตรงไหน จะปวดอะไรไม่ได้เลยใช่
ๆไม่ต้องเรื่องสักเรื่องจะได้ปะ
อินนี่นี่ จะเอาใช่ไหมฮะ
เออ
แล้วเป็นอะไรมากปะชอบหาเรื่องอยู่เลยเนี่ย
นั่นใช่เพื่อนพี่เฟยหงไหมครับ
แล้วเธอเองก็เริ่มเหมือนกันไม่ใช่หรือไง
อยู่นิ่งไม่เป็นเหรอ
อ่ะฉันมีปากไว้ให้พูดอะทำไมเหรอ
<laughs> เก่งแต่ปาก
เธอเองก็เออ
อะไรของมันวะ
อุ๊ย
ลา ลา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  รักคือการค้นพบ เป็นจุดจบ เป็นทุกสิ่ง เป็นความฝันเป็นความจริงเป็นสุขล้ำเมื่ออาบอิงแม้ยากยิ่งจะฝ่าฟัน รักหากเกิดกับใคร สุขทุกข์ใด ไม่เคยนึกหวั่น สร้างความหวังในใจพลันที่ยากไรไม่สำคัญขอรักนั้นมาแนบใจ ฉัน เมื่อมาพบเธอได้มาพบเจอความรักยิ่งใหญ่ โปรดจงเชื่อใจ และอย่าให้ฝันของฉันต้องมาลายฉันรู้ความรักอยากอธิบายแต่ความรักจริงมันคงมินาย ไม่แปรผันจากเธอ
ชอบฟังเพลงเก่าเหรอครับ
เอออุ๊ยแม่หลวงเออเออคะ
อ่ะ ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจะให้คุณตกใจอะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะฉันขวัญอ่อนเฉยๆค่ะเมื่อกี้ว่าไงนะคะถามว่าชอบเพลงเก่าเหรอคะ
อืม ใช่ครับคือผมจะบอกว่าผมก็ชอบฟังเพลงเก่าเหมือนกันครับ
เฮ้ยจริงเหรอคะรู้ไหมคะตั้งแต่ขึ้นมหาลัยมาฉันไม่เคยเจอเพื่อนหรือเจอคนที่ชอบฟังเพลงเก่าๆเหมือนกันเลย
<chuckles> แล้วเพลงที่คุณเพิ่งร้องไปนี่เพลงโปรดเหรอครับ
อืมเปล่าค่ะแต่ก็ฟังเพลงนี้บ่อยอยู่ทำไมเหรอคะเพลงโปรดคุณละสิ
อืมก็ไม่เชิงครับ
เอ๊ะ
อืม มันทำให้ผม คิดถึงพ่อแม่นะครับ
เออขอโทษนะคะไม่น่าถามเลยอะ
ไม่เป็นไรครับ
ว่าท่านก็คงคิดถึงคุณเหมือนกันนะคะฉันเชื่ออย่างนั้น
<chuckles> คืนนี้ผมว่าจะโทรไปหาท่านอยู่
อ๋อค่ะ
อะ อะครับ มีอะไรเหรอครับ
เออฉัน นึกว่าพวกท่าน ขอโทษค่ะ
<chuckles> คุณคิดว่าพวกท่านเสียแล้วเหรอครับ
เออก็ปกติในซีรีส์ในหนังมันจะเป็นแบบนั้นนี่คะ
<chuckles> แต่นี่ชีวิตจริงนี่ครับ
<laughs> ไปไม่เป็นไรฮะ เอาพรุ่งนี้มีเรียนไหมคะ
พรุ่งนี้มีตอนเช้าครับ งั้นพวกเราจะกลับกันเลยไหมครับ
อืมได้ค่ะ ไปกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวครับคุณเอวา
คะ มีอะไรเหรอคะ
ผมอยากซื้อคาสเซ็ตนี้ให้คุณน่ะ
หึ อันไหนเอ๊ะ แต่ว่า เพลงนี้มันเพลงปัจจุบันนะคะ
อืมใช่ครับ แต่ว่าศิลปินคนนี้ เขาก็ชอบอะไรที่มันคลาสสิกเหมือนกันครับ ผมอยากซื้อให้คุณน่ะ
เออ <laughs> ก็ได้ค่ะ
<chuckles> พ่อคุณก็น่าจะชอบนะครับ
เอ๊ะ เออฉันไม่เคยบอกเรื่องพ่อ ให้คุณฟังเลยนะคะ คุณ รู้ได้ไงคะว่าพ่อของฉันก็ชอบอะ
ก็พวกนี้ต่างก็อยู่ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรานี่ครับ เทปคาสเซ็ตแผ่นเสียงหรือเพลงเก่าๆมีใครไม่ชอบบ้างล่ะครับ
อ๋อนั่นสิคะ ป่ะ ไปจ่ายเงินกันค่ะ เออคือ ถึงหอฉันแล้วค่ะ ว่าแต่ คุณชื่ออะไรนะคะ
อ๋อ ลืมบอกเลยผมเฟยหงครับ
ฉันคงไม่ต้องแนะนำตัวหรอกนะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณที่มาส่งนะคะคุณเฟยหง
อืมคุณเอวาเข้าไปเถอะครับเพื่อนยืนรออยู่นะครับ
คะ อุ้ย ลืมขอเบอร์ขอไอจีเขาเลยอ่ะคุณคะคุณคะ เออแล้วเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้เจอกันเนี่ย
วาสนาผู้ใดเนาะ
ค่ะค่ะ โอ้ยพี่ก็
นี่ยายทึมไปไหนกันมาน่ะเทฉันเลยนะ
อ่ะหนูลืมบอกเลยอ่ะ อ๋อนี่หนูขอโทษนะคะหืม
ไม่ต้องเลย
หืม
เออเออเออก็ได้ก็ได้สรุปไปไหนกันอ่ะเปิดห้องมาเหรอ
พี่คะ
เอ้ยอะไรล่ะฉันก็แซวเล่นไหมล่ะ อะเรามาสิ
ค่ะค่ะค่ะก็ตอนแรกเขาก็ชวนหนูออกจากร้านไปเดินเล่นนะคะ
อืม
สักพักเดินไปได้สักพักเขาก็ เหมือนจะพาเข้าไปที่ร้านเทปเก่าๆอะค่ะพี่แต่ว่า
อ๋อ
มันก็เป็นเพลงที่หนูชอบนะคะแล้วพอหนูเข้าไปได้สักพักเนี่ยตอนกำลังจะออกมาเหมือนเขาจะซื้อคลาสเซ็ตให้หนูด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่พี่ <chuckles>
แหม หนูว่าไปเปิดห้องกันมา
โอ้ยพี่ อืแล้วก็เหมือนว่า คลาสเซ็ตเขานั่นสิ น่าจะอยู่กับเขาอะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็คงให้เองแหละมั้งคะพี่
อืมยังไง ยังไง อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่ไปทำอะไรอย่างอื่นมาใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจ
โอ้พี่ก็
นี่นาย
เอ่อ มาทำอะไรที่นี่ครับ
คือว่าฉันมาหาเพื่อนนายนะ
แบงค์เหรอครับ
ไม่ใช่คนที่มาจากจีนเหมือนนายอะ
พวกนี้แอบตามมางั้นเหรอ
นี่นาย ฉันเข้าไปได้ไหมะ
ขอโทษนะครับเกสต์เฮาส์ที่นี่ชายล้วนครับ
ฉันนะ นะ
ว่าแต่เพื่อนผมนี่คนไหนเหรอครับ
ผมสีขาวๆอ่ะฉันขอเข้าไปเถอะนะแป๊บเดียวเอง Yes เออ โอ้ย อะไรเนี่ยอีกับรูหนู โห มันสวยตรงไหนวะเนี่ยนี่เหรอคนรวย
นั่งรอในนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปตามมาให้
โอเค
อะ โอพี่ครับ
นี่ใครบอกให้นายตามฉันมา
โอพี่ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ผมแค่จะออกมากินข้าวแล้วบังเอิญมาเจอพวกโคชิ ผมมาตอนที่พวกพี่ไม่อยู่อะ ว่าแต่ ว่าพี่เป็นไหนเหรอครับ
ช่างเถอะมีคนอยากเจอนายอ่ะ
เอ๊ะ ใครเหรอครับ
เพื่อนของคุณเอวาน่ะ นายอย่าไปหลงเหลี่ยมนางนั่นแล้วกันไร้กาจเอาเรื่องเลย นายก็ทำตัวซื่อๆเข้าไว้
ทราบแล้วครับ
โอ้ย รอนานชิบเป่งเลย มันไปตามให้จริงมาวงแม่ง
มาแล้วครับ
เออ เออนี่คนหรือผีเนี่ย
โทษนะครับที่ยังรอนาน ผมหาคุณไม่เจอนะครับ
อ๋ออ๋อไม่นานเลยไม่นานเลยเออนั่งสิ
ครับ
พวกนายมาจากจีนเหรอ
ฮ่องกงครับ
เรามาทำอะไรอ่ะมาเรียนเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับ เฟยผมมาเรียนผมเลยมาด้วยครับ
งี้พวกนายก็รวยอะดิ
ไม่หรอกครับ
เออนี่ฉันขอไอจีนายได้ปะ เผื่อมีอะไรอยากคุยอ่ะ
ผมไม่ได้เล่นไอจีครับ
หา เฟซอ่ะ
ผมไม่เล่นโซเชียลครับ
เวรกรรมผู้ใดเนาะ เฮ้ย เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าฉันอยากสนิทกับนายอ่ะจะได้ปะ
เออ ทำไมเหรอครับ
ก็แบบว่านายอ่ะ
น้ำฝน
เออ เออ
นี่อะไรอ่ะทำไมเธอมันนั่งกับเพื่อนพี่เฟยหงอ่ะ
อ๋อคือว่า อืม
คุณไฟหง
อะ
อ่า <laughs> บ่ายนี้คุณไม่มีเรียนใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ เมื่อคืนหลับสบายไหมครับ
อืม สบายมากเลยค่ะคุณเฟยหงล่ะเมื่อคืนหลับสบายไหมคะ
ก็ สบายดีครับ
อืม เออ
เอ่อ
เออ
คือว่า
เออคือว่า เอ๊ะ
<chuckles> เชิญพูดก่อนเลยครับ
<laughs> ไม่ไม่ไม่คือคุณเฟยหงจะเชิญพูดก่อนได้เลยค่ะ
<chuckles> คุณเอวาก่อนเลยครับ
<laughs> ฉันว่าคุณเฟยหงก่อนดีกว่าค่ะ
<chuckles> ไปทานข้าวกันไหมครับ
ใช่ค่ะ
หือ
เอ๊ะ
ก็อาจมีเพียงเธอที่ดี เป็นเธอที่มี ทุกครั้งที่สบตาบอกตัวเองทุกครั้งอย่าอ่อนล้าแม้มันอาจจะเป็นแค่เพียง โลกทั้งใบของเรา แต่ว่าทุกวันนี้จะไม่มีอีกแล้วต่อจากนี้จะไม่มีอีกแล้วขอโทษที่ฉันเอ งก็ไม่ดีเหมือนอย่างที่เธอบอกขอโทษที่ฉันเองก็ไม่เคยที่จะมากอดถึงแม้ว่าวันเวลามันจะเปลี่ยนแปลงหรือผ่านไปนานสักเท่าไหร่ แต่ว่าฉันยัง มีเพียงเธอ ก็อาจมีเพียงเธอที่ดีเป็นเธอที่มีทุกครั้งที่สบตาบอกตัวเองทุกครั้งอย่าอ่อนล้าแม้มันอาจจะเป็นแค่เพียงโลกทั้งใบของเรา แต่ว่าทุกวันนี้จะไม่มีอีกแล้วต่อจากนี้จะไม่มีอีกแล้ว
สำหรับฉันเธอโคตร perfect ฉันขอโทษที่ทำเธอเจ็บแต่ฉันก็ยังจะเก็บรูปของเรา ฉันคิดถึงตอนเราทั้งสองเมาแค่คืนนี้มีเพียงแต่เราสองคนเธอแสนจะนวลละออฉันเลยจึงยอมนั่งนอนละทมเพื่อเธอฉันแทบทำได้ทุกอย่างฉันพร้อมที่จะผจญ ฉันอยากจะขอโทษที่ทำให้เธอผิดหวังในตัวฉัน ฉันอยากจะให้ตุ๊กตาเธอตัวนั้นเอาไว้ตอนที่เธอเหงาเธอยังมีตุ๊กตา ฉันจะไปหาครึ่งชั่วโมงโดยประมาณไม่นานเพราะฉันบอกแล้วว่าเพื่อเธอฉันทำได้ ถ้าเธอขี้เกียจทำกับข้าวฉันทำให้ขอแค่เธอให้โอกาสสำหรับไอคนอย่างฉันจะสัญญาว่าจะไม่ทำอย่างนั้น
ก็อาจมีเพียงเธอที่ดีเป็นเธอที่มีทุกครั้งที่สบตาบอกตัวเองทุกครั้งอย่าอ่อนล้าแม้มันอาจจะเป็นแค่เพียงโลกทั้งใบของเรา แต่ว่าทุกวันนี้จะไม่มีอีกแล้วต่อจากนี้จะไม่มีอีกแล้ว
ฉันไม่น่าปล่อยมือเธอไปและฉันเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอเจอใครฉันอยากรู้ว่าเธอสบายดีไหม เธออยากให้ไปหาไหมถ้าตรงนั้นเธอยังไม่มีใครครองฉันพร้อมกลับมาประคองความรักของเราให้ดีเหมือนเดิม เพราะรู้แล้วว่าพอไม่มีเธอทรมานนานเหลือเกิน
ก็อาจมีเพียงเธอที่ดีเป็นเธอที่มีทุกครั้งที่สบตาบอกตัวเองทุกครั้งอย่าอ่อนล้าแม้มันอาจจะเป็นแค่เพียงโลกทั้งใบของเรา แต่ว่าทุกวันนี้จะไม่มีอีกแล้วต่อจากนี้จะไม่มีอีกแล้วเพียงเธอที่ดี เป็นเธอที่มีทุกครั้งที่สบตาบอกตัวเองทุกครั้งอย่าอ่อนล้าแม้มันอาจจะเป็นแค่เพียงโลกทั้งใบของเรา แต่ว่าทุกวันนี้จะไม่มีอีกแล้วต่อจากนี้จะไม่มีอีกแล้ว